สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องก็มาสวัสดีทักทายพี่ๆเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มีเวลามานั่ง สวัสดีทักทายและพูดคุยนะคะ กับพี่ๆเพื่อนๆและทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ หลังจากที่น้องทำกับข้าวเย็นไว้รอป๊าป๊ากับน้องพอใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก็ทำการบ้าน ทำการบ้านเสร็จแล้วน้องก็เลยเออแบบ นอนพักผ่อนสายตาแป๊บนึงตื่นขึ้นมาแล้วก็เออรู้สึกแบบเหมือนรู้สึกโล่งเหมือนรู้สึกดีอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็เลยอ่ะนั่งทำคลิปก่อนตอบคำถามนะคะ พี่พีเอ พี่ เอฟ ซี ที่ถามน้องมานะคะว่าเออเนี่ยแบบพี่เขาคงจะเข้ามาดูคลิปของน้องนะคะ ก็เลยเกิดคำถามอะไรเงี้ยว่าเออแบบ ทำไมเป็นเมียฝรั่งแล้วต้องเรียกตัวเองว่ามาดามเรียกธรรมดาไม่ได้เหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะค่ะสำหรับคลิปนี้น้องมีคำตอบนะคะ น้องก็จะตอบให้ฟังค่ะ ว่าทำไม บางคลิปนะคะ ที่น้องบอกว่าสวัสดีค่ะแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะค่ะคำว่ามาดามนะคะ ของน้องมันก็มีที่มาที่ไปค่ะทุกคน ก็คือจริงๆแล้วน้องก็ไม่ได้เรียกตัวเองว่ามาดามนะคะ น้องก็เรียกตัวเองธรรมดาเนี่ยค่ะ เรียกเรียกแทนสรรพนามของตัวเองว่าน้อง อย่างบางคนก็เคยบอกนะทำไมแบบหน้าแก่แล้วทำไมเรียกตัวเองว่าน้องอะไรเงี้ย ก็คือชื่อเล่นชื่อน้องค่ะทุกคน <laughs> น้องก็อยากหน้าอ่อนนะคะทำไงได้ เกิดมาหน้าตาขี้เหร่ แก่แล้วนะคะ อายุก็ น่าโชคดีได้อยู่อายุถึงสี่สิบแล้วนะคะทุกคน <laughs> ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามวัยนะคะ ค่ะนั่นแหละค่ะ ก็คือว่าคำว่ามาดามของน้องนะคะ ก็คือแบบว่ามัน ตอนแรกน้องตั้งชื่อช่องว่าแม่น้องพอใจสวีเดน แล้วทีนี้พอน้องตอนแรกๆที่น้องทำ YouTube ใช่ไหมคะ น้องก็แบบว่าเหมือนจับพลัดจับผลูก็คือเราไม่รู้วิธีการทำ YouTube ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย ต้องทำช่องยังไงอะไรเงี้ย พอเราได้ทำแล้วเราได้รู้จัก เพื่อนรู้จักพี่ๆที่ทำช่อง YouTube ได้มีพวกคุณครูที่ทำแบบว่าคลิปสอนการทำ YouTube อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เข้าไปฟังไปศึกษาไปเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาก็แนะนำแบบเหมือนประมาณว่าเออแบบ ให้เราดูคำค้นหาในช่องของเรา วิธีการดูช่องของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็เลยไปดูนะคะ ก็คือว่าน้องก็เลยเปลี่ยนชื่อช่อง ก็คือคำค้นหาถ้าเกิด โดยส่วนมากแล้วเวลาคนทำช่องใช่ไหมคะ ก็คือมันจะมีคำว่ามาดามอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคนพิมพ์คำว่ามาดาม ถ้าเราเปลี่ยนชื่อช่องเป็นว่าแม่น้องพอใจมาดามสวีเดน ถ้ามีคนพิมพ์คำว่ามาดามมันก็อาจจะขึ้นชื่อช่องของเรา ช่องของเราคลิปของเราบางคลิปถ้าคลิปไหนที่ YouTube ดันมันก็อาจจะโชว์ขึ้นมาให้ผู้คนได้เห็นอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็เลยแบบว่าเปลี่ยนชื่อช่องนะคะ เป็นแม่น้องพอใจมาดามสวีเดน ดังนั้นเวลาขึ้นต้นคลิปนะคะ บางทีถ้าเกิดน้องพูดสวัสดีแล้วมีคำว่ามาดามอะไรเงี้ย ก็คือเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นที่มาที่ไปของคำว่ามาดามนะคะ และอีกอย่างน้องเองก็ไม่ได้เป็นคนเรียกตัวเองค่ะทุกคน มันก็เป็นคำเรียกไอ้ที่สุภาพนะคะสำหรับคนไทยที่เรียกเมียฝรั่งว่ามาดามมาดามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นการที่ให้เกียรตินะคะ ทุกคนแบบว่า ก็คือแบบว่าเขาก็เห็นเราไปกับฝรั่งอะไรเงี้ย อย่างทีน้องกลับไทย แล้วแบบเราไปพักโรงแรม คือบางโรงแรมเขาก็เรียกคุณผู้หญิง บางโรงแรมเขาก็เรียกมาดามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นคำพูดที่สุภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เวลาไปทำผมอะไรอย่างเงี้ย น้องมองว่าเป็นการให้เกียรติมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ มันก็เป็นที่มาที่ไปของคำว่าทำไมน้องถึงใช้คำว่ามาดามนะคะ น้องตอบคำถามแล้วนะคะ <laughs> จริงๆตอนแรกป๊าป๊าก็ไม่ชอบนะคะคำว่ามาดามเนี่ย ทำไมทำไมคนต้องมาเรียกเมียฉันว่ามาดาม ตอนนั้นที่แบบแต่งงานกันใหม่ๆนะคะ ก็คือน้องก็เลยอธิบายให้ป๊าป๊าฟังนะคะ ว่าป๊าป๊าคำว่ามาดามมันเป็นคำเรียกที่คนไทยไอ้ใช้เรียกเมียไอ้ผู้หญิงไทย ผู้หญิงที่มีสามีฝรั่ง เขาเรียกว่ามาดาม ก็คือเป็นการให้เกียรติ มันไม่ใช่คำที่ไม่สุภาพ มันไม่ใช่เป็นคำที่แบบ ไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องไปกังวลหรอกอะไรอย่างเงี้ย น้องก็พูดอย่างเงี้ยนะคะ ป๊าป๊าก็ หรอ แต่โดยส่วนมากที่ประเทศของฉันอะ ถ้าคำว่ามาดามก็คือแบบเป็นผู้หญิงที่แบบมีอายุมากแล้วอะไรเงี้ย ที่เขาเรียกมาดามอะไรเงี้ย คือเขาให้เกียรติเรียกมาดามกันอะไรเงี้ยนะคะ น้องก็เลย อ๋อ คุณ อันนั้นมันประเทศของคุณ แต่บ้านเมืองฉันเขาเรียกไอ้เมียฝรั่งว่ามาดาม คุณไม่ต้องไปซีเรียสอะไร อ้าวเหรอ ฉันเคยได้ยินว่าเออแบบเขาเรียกเมียฝรั่งว่าหมาดำ มันคืออะไรเหรออะไรเงี้ย น้องก็เลย อ๋อ คำว่าหมาดำมันเป็นคำพูดที่แบบพูดแซวกันเล่น เมียฝรั่งชอบพูดแบบหยอกล้อแล้วก็แซวตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ฉันบางทีฉันก็ยังเคยเรียกเลย โอ้ชีวิตหมาดำ ชีวิตหมาดำ ฉันก็ยังเคยว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องก็บอกป๊าป๊านะคะ เขาก็ อ๋อ โอเค โอเค ฉันรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมป๊าป๊าเขาถึงรู้ใช่ไหมคะ อย่างที่น้องเคยบอกป๊าป๊าเขาก็เข้าไปใน คือฝรั่งเขาก็มีกลุ่ม มีเพจ มีอะไรเหมือนเราเมียฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ ฝรั่งเขาก็มีเหมือนกันนะคะ มันก็มีการแชร์ชีวิตผู้ชายฝรั่งที่มาได้เมียไทย แชร์ชีวิตครอบครัวที่แบบว่า ผู้หญิงไทยเป็นยังไงอะไรเงี้ย การใช้ชีวิตของเขาอยู่เมืองไทยเป็นยังไง เขาก็มาแชร์กันเหมือนกันนะคะ มันก็เลยทำให้ป๊าป๊าได้รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> เนี่ยแหละค่ะ ค่ะ ไอ้สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มีเรื่องจะมาเล่าเมาท์มอยให้ฟังค่ะ เป็น เป็นเรื่องแบบว่าข่าวดีสำหรับน้องมากๆเลยนะคะทุกคน ก็คืออย่างที่รู้ใช่ไหมคะว่าเออแบบตอนนี้น้องก็ไปเรียนภาษาสวีเดนใช่ไหมคะ แล้วก็วันนี้ค่ะที่โรงเรียนนะคะ เขามีจัดกิจกรรมล็อกปิดค่ะ ก็มีกิจกรรมวันนี้แล้วก็วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด นะคะทุกคน ถ้าใครที่อยู่ในเมืองเฮลซิงบอยนะคะ ไป ไปช้อปปิ้งได้ค่ะ เป็นล็อกปิดที่แบบว่าเป็น เป็นร้านที่แบบว่าแบบให้นักเรียนเอาสินค้ามือสองของที่เราไม่ใช้แล้วสภาพที่แบบว่ายัง ยังดีอยู่หรือว่าสามารถใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะ เอาไปขายนะคะ น้องก็พอดีมันมีรองเท้าน้องพอใจนะคะ อยู่ประมาณหกคู่ ก็คือรองเท้า รองเท้าหน้าหนาวด้วยสองคู่ แล้วก็รองเท้ากันฝนคู่นึง แล้วก็รองเท้าแบบใส่เล่นใส่ธรรมดาเนี้ยแหละค่ะ น้องก็เอาไป แล้วก็มีกางเกงยีนน้องนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องเริ่มน้ำหนักขึ้นนะคะ ก็คือว่าน้องอ้วนขึ้น แล้วก็กางเกงยีนเก่าๆที่เอามาจากเมืองไทยนะคะ หรือว่ากางเกงยีนที่ซื้อเมื่อสองปีที่แล้วน้องก็ใส่ไม่ได้เลยค่ะทุกคน เข้าขาไม่ได้เลยนะคะทุกคน น้องๆใส่ไม่ได้เลยค่ะ แล้วทีนี้น้องก็เอาพวกงานงานถักนะคะ งาน handmade เอ่อบางส่วนที่ที่น้องทำไว้นะคะ ตอนแรกน้องก็ว่าจะเอาไว้ใช้เองอะไรเงี้ย มันก็เยอะ น้องก็เลยเออเอาไปขายด้วยอะไรเงี้ยค่ะ น้องขายหมดเถอะทุกคน และที่น้องบอกว่าน้องโชคดีอะไรใช่ไหมคะ น้องมีออเดอร์ใหม่ค่ะทุกคน ก็คือน้องมีออเดอร์ผ้าไอชุดผ้ารองจานนะคะ ไอไอแผ่นรองจานแล้วก็แผ่นรองแก้วแล้วก็ที่รัดที่รัดผ้าปิดปากค่ะทุกคน น้องได้รับออเดอร์มา สิบสอง ชุดนะคะ ซึ่งน้องดีใจมากๆเลยค่ะ ถามว่าดีใจแล้วทำทันไหมน้องทำไม่ทันหรอกค่ะ น้องก็ปล่อยให้พี่คนไทยนะคะ ที่ที่อยู่สวีเดนด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ ที่แบบว่าไอ้น้องก็แบ่งงานทุกวันนี้น้องก็ให้พี่เขาถักงานช่วยนะคะ เพราะว่างานงานน้องอะค่ะก็คือออเดอร์มันเยอะแล้วทีนี้แบบว่าน้องทำเองคนเดียวไม่ไหวค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้องก็ไหนก็ต้องมีเรียน คือน้องมีหลายอย่างให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็กลัวไม่ทันลูกค้า เพราะว่าเราต้องส่งงานทุกๆอาทิตย์ค่ะ ทุกคนได้เท่าไหร่น้องก็ส่งไปได้เท่าไหร่น้องก็ส่งไปอะไรอย่างเงี้ยและอย่างน้องก็ไม่อยากขาดรายได้ตรงนี้ เพราะว่าน้องถือว่ามันเป็นรายได้หลักสำหรับน้องเลยนะคะ ในการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศสวีเดนค่ะ งานตรงนี้แบบว่าน้องถือว่ามันก็เป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราได้มาอยู่ประเทศสวีเดนแล้วเราได้มีโอกาสเจอคนดีๆ เจอกัลยาณมิตรที่ดี ที่เขาส่งมอบโอกาสตรงนี้ให้ ส่งมอบงานตรงนี้ให้ ได้ได้ทำให้น้องได้มีรายได้จากตรงนี้นะคะ มาปีกว่าแล้วนะคะ ซึ่งน้องดีใจมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็วันนี้ค่ะ น้องก็ขายของหมดใช่ไหมคะ แล้วทีนี้น้องก็มีคุณครูที่โรงเรียนค่ะ คุณครูแล้วก็เพื่อนๆในห้องนะคะ เขาก็สั่งกันค่ะทุกคน เขาก็พากันเลือกสีนะคะ เขาก็พากันเลือกสีแล้วเขาก็เขาก็เลือกแบบนะคะ เขาก็ส่งแบบมาให้น้องดูในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เธอทำได้ไหมแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะ น้องก็ว่าอ๋อฉันทำได้ แล้วน้องก็ส่งรูปภาพไปให้พี่ที่น้องให้พี่เขาเอ่อทำงานช่วยนะคะ ว่าพี่แบบนี้พี่ทำได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ถามน้องนะคะอ่าแบบเร่งรีบไหมอะไรเงี้ย น้องก็เลยบอกว่าอ๋อไม่รีบหรอกแต่ว่าเราก็ต้องพยายามทำสลับกับงานประจำเรางานถักดอกไม้ที่เราทำอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะน้องดีใจมากๆเลยนะคะนี่แหละค่ะการที่เราได้ออกไปข้างนอกได้ไปพบปะผู้คน เราก็ได้มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทุกคนเนี่ยอย่างอย่างตอนที่น้องเริ่มเรียนภาษาใหม่ๆใช่ไหมคะน้อง น้องก็ได้มีโอกาส ได้ไปทำผมให้กับลูกค้าใช่ไหมคะ ที่น้องทำคลิปที่ว่าน้องได้ไปทำผมให้กับลูกค้าค่ะ พอพอวันหลังมา พี่เขาก็โทรมานะคะ ว่าเออน้องยังน้องอยากได้งานทำไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะป๊าป๊า ป๊าป๊ากับน้องพอใจสงสัยมาแล้วมั้งคะ น้องไม่รู้ว่าน้องล็อกไอ้นี่หรือเปล่า เฮ้เฮ้ป๊าป๊า โอ้ยสวยมากเลยค่ะ อืม โอ้ย
Uh, he, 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 he told that is too long.
I think I think you buy for me.
Okay, for you. What, what I can call key, Mama? Have key for car. No, I put in bathroom, in toilet.
เย็ดยกเวียด
Oj.
<laughs> ทุกคนค่ะ น้องจะ พอดีว่าป๊าป๊ากับน้องพอใจเพิ่งเพิ่งมานะคะ <laughs> เพิ่งกลับบ้านค่ะ ตอนแรกน้องนึกว่าป๊าป๊าเขาซื้อแบบว่าเสามาให้น้องตั้งแบบว่าขาเอ ขาขากล้องนะคะ <laughs> แต่ที่ไหนได้ค่ะ มันเป็นแบบว่าขาตั้งสำหรับแบบว่า ไอ มันมันเป็นแบบว่าสำหรับวัดสำหรับยิงเลเซอร์
ไม่ไม่ไม่
แบบว่าเวลาเขาจะวัดไอ พื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป๊าป๊าเอามานะคะป๊าป๊าจะเอาไปล้างทำความสะอาด
หนูทำอันนี้
เพื่อจะเอาอ่าสวยมากเลยค่ะ เอาไปคืนบริษัทนะคะ เพราะว่าเขาเช่ามาจากบริษัทเอ้ยเขายืมมาจากบริษัท
There.
<laughs> อ๋อ
Vänta.
อ๋อ อ๋อเนี่ยค่ะ มันมันคือไอ้ขาตั้งไอ้เนี่ยค่ะ ที่ว่ายิงยิงแสงหาแบบว่า
Put on table. I show you what happened. Just give it a second. So we start. You see here, laser dot.
Yeah.
We go round, round. Yeah, laser. Wait, no. And then I can tell how many how many centimeter, if one centimeter up or down.
อ๋อ
It can make flat. Mm.
ไอ้ไว้ไว้วัดแบบว่าให้มันแบบเสมอกันนะคะ เท่ากันน้องพอใจสวัสดียังคะเราอยู่ในคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูทำไหมนี่
โอ้ยสวยมากเลยค่ะหนูทำมาจากไหนคะที่โรงเรียน
หนูทำที่โรงเรียน
อืม
ไม่
โอ้ยสวยค่ะ
Jättefin.
Jättefin อื
Jättefin.
ม jättefin
แบบนี้
ค่ะน้องพอใจวาดนะคะที่โรงเรียนสวยมากเลยค่ะ
เป็นหมา
อ่ะ
เป็นแบบ
อ่ะถืออันนี้ออกไปให้พ่อ
หมา โอ้
ไม่หนักเบาๆเอง
มันก็หนักเกินหนักเกินนะ
<laughs> ค่ะ แล้วก็เออนี่แหละค่ะ ก็คือข่าวดีของน้องนะคะ ก็คือเราน้องมีออเดอร์เพิ่มนะคะ ทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่ามีความสุขมากๆเลยค่ะ การที่เราได้ออกไปข้างนอก ได้ไปผ่อนคลาย ได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีอะไรให้เราตื่นเต้นและท้าทายอยู่ตลอดเวลานะคะ มันเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ พอพอเราเริ่มขยับเรียนรู้แล้วก็ฝึกงานฝึกงาน แล้วทีนี้พอต่อไปนะคะ น้องก็จะเริ่มหางานนะคะ ทุกคนก็จะเริ่มไปทีละ step ทีละ step ค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าแค่คิดก็มีความสุขนะคะ ถ้าเกิดเออน้องได้งานได้อะไรเงี้ยค่ะ น้องก็จะได้ไปทำงาน มันก็จะได้แบบว่าไม่ได้อยู่แต่บ้าน ไม่ได้เหงา ไม่ได้อะไรเนี่ยค่ะ เพราะว่าต่อไปน้องก็คงต้องเหงาค่ะ เพราะว่าน้องพอใจเขาโตแล้ว เขาก็จะได้ไม่ต้องแบบว่าให้แม่ไปรับไปส่งที่โรงเรียนตลอดไงคะ มันก็จะได้มีอะไรทำแบบไปในตัวด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะได้แบบว่านะทำงานเก็บเงินนะคะ ทุกคน <laughs> เก็บเงินไว้ไปเที่ยวเมืองไทยใช่ไหมคะ ไม่กลับบ้านไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ค่ะ แล้วก็น้องก็ยังเล่าไม่จบใช่ไหมคะ ที่ว่าพี่คนไทยใช่ไหมคะ ก็ส่งข้อความมาว่าน้อง น้องอยากทำงานไหม พอดีว่ามันมีงานนะคะ พี่เขาก็รู้จักกับคนที่ทำงานบริษัทนี้ คือเขาต้องการคนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็เลยว่าอุ้ยพี่แบบ น้องมาเรียนภาษาค่ะอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าตอนแรกน้องก็ขอบคุณพี่เขานะคะ พี่เขาก็ว่าเออไม่เป็นไรเรียนเรียนภาษาก่อนน้องเรียนให้ได้ภาษาก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็ถามป๊าป๊านะคะ น้องก็เออแบบใจจริงอ่ะก็คือว่าน้องก็ตั้งใจที่จะเรียนภาษาเนี่ยค่ะ น้องก็เล่าให้ป๊าป๊าฟังป๊าป๊าเนี่ยไอเธอจำได้ไหมพี่ที่ฉันไปทำผมให้เขาบอกว่าเออมีบริษัทที่เขาอยากได้คนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องก็เล่าให้ป๊าป๊าฟังป๊าป๊าก็เออก็ดีนะน่ะเห็นไหมการที่เธอได้ออกไปข้างนอกได้ไปพบปะผู้คน โอกาสการได้งานหรือว่าได้เรียนรู้ผู้คนได้แบบได้ไปเรียนรู้สังคม เรียนรู้ภาษามันมันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้สิ่งที่เลวร้ายนะ เห็นไหมโอกาสมันก็จะมีมาในรูปแบบลักษณะแบบนี้ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะป๊าป๊าก็เรียกว่าไอ้เธอขอบคุณเขายังน้องก็เรียกว่าขอบคุณแล้วอะไรเงี้ยป๊าป๊าก็ว่าเออเรียนก่อนนะที่รักเรียนก่อนอะไรเงี้ยถ้างานถ้าเธอคิดอยากจะทำเธอไม่ขี้เกียจทำตอนไหนก็ได้อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นงานอะไรน้องก็จะลองลองทำไปหมดนะคะ น้องลองมาหมดทุกงานแล้วนะคะเออไม่ใช่ทุกงานค่ะงานที่แบบว่าใช้ความรู้วิชาการน้องก็ไม่ได้นะคะ งานสวนน้องก็ทำมาแล้ว งานทำความสะอาดน้องก็ทำมาแล้วนะคะ ก็คือว่ามันก็แบบว่าเพียงแค่ว่าเรายังภาษาเรายังไม่เก่งเรายังไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ น้องก็จะเรียนรู้ภาษานะคะ ต่อไปก็จะขยับหางานไปจนกว่าเราจะเจองานที่ดีและแบบเหมาะสมกับสำหรับเราทำแล้วมีความสุขทำแล้วเราชอบสนุกไปกับมันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ น้องก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจที่มอบให้กับครอบครัวแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ ที่แบบว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของน้องก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะค่ะ น้องก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ความสุขอยู่กับตัวเราค่ะ อยู่ที่เรากระทำนะคะ แค่ แค่ไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับใคร รู้เรื่องครอบครัวตัวเองสำคัญที่สุดมากกว่ารู้เรื่องคนอื่น แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ